พรพรรณสร้างประวัติศาสตร์ พา ออร์แลนโดเข้าชิงแชมป์วอลเลย์บอลลีกสหรัฐ พรพรรณเกิดปราชญ์สร้างประวัติศาสตร์ พาออร์แลนโดเข้าชิงแชมป์วอลเลย์บอลลีกสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบ พฤษภาคม หกสิบแปด การแข่งขันโปรวอลเลย์บอลลีกอาชีพในสหรัฐอเมริกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศ ซึ่งออร์แลนโดวอลคิรีทีมอันดับ สาม ของตารางต้นสังกัดของชมพู่ พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์ทีมชาติไทยต้องดวลกับแอตแลนตาไวเออร์แลนด์ไวทีมอันดับ สอง ปรากฏว่าออร์แลนโดวอลคิรีเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะไป สามถึงหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบแปดถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าถึงสิบหก ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอินดีอีกไนท์อินดีอีกไนท์ที่พลิกชนะทีมแชมป์เก่าโอมาฮาซูเปอร์โนวัสมาแบบดูเดือด สามถึงสอง เซต ชัยชนะในเกมนี้ทำให้พรพรรณกลายเป็นนัก volleyball ไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของลีกอาชีพในสหรัฐอเมริกา โดยเธอทำผลงานยอดเยี่ยมเซตบอลให้เพื่อนร่วมทีมถึง สี่สิบหก ครั้ง ขุดบอล สิบสี่ ครั้ง และยังทำแต้มจากการบุก หนึ่ง คะแนน ส่งผลให้พรพรรณสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศลีกอาชีพในสหรัฐอเมริกา โดยเกมนี้เธอทำแอสซิสต์ไปถึง สี่สิบหก ครั้งทำได้ หนึ่ง คะแนน สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างออร์แลนโดวอลคิรีและอินดีอีกไนท์จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลา สามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ที่สนามลีเอสแฟมิลี่ เฟอรัม